เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับมา วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ คันที่ประมูลมาพร้อมกันสองคันน่ะจำได้ไหมที่จังหวัดขอนแก่นที่มีคันสีซีดกับคันสีสดส่วนคันสีสดปิดหลักปิดการขายส่งภาคใต้ไปแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูคันสีซีดนะครับว่าที่ฝาเครื่องฝาเครื่อง ช่างชาติ ฝาเครื่องมันมีคราบน้ำมันเยิ้มใช่ไหม ล้างแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่างชาติจะล้างแล้วออกมาเป็นลักษณะไหนมันเป็นอย่างบอหรือเครื่องมันดันมันอายบอ แต่ว่าที่มันนั่นมันก็แค่ออกซี่นิดๆหน่อยๆบ่แก้ไขแล้วมันบ่ อ่าโอเคเขาจัดการแล้วครับอ่ามามามาปัดน้ำฝนทำงานเลยปิดปัดน้ำฝนนะ อ่ะขับออกมาครับช่างชาติเดี๋ยวเรามาดูกันครับดูชัดๆดูแบบแจ่มๆเลยว่าแล้วผมจะตั้งราคาขายเท่าไหร่นะคันนี้นะ เอกสารชุดโอนน่าจะไม่เกินอีกสิบ สิบห้าวันน่าจะได้มั้ง นะฮะ โอ้ <laughs> แตกกระจายครับ อ่าถอย เป็นแบตเฉพาะกิจใส่ไปก่อนว่าโอ้เสียงเครื่อง เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะ ขับ ช่างทอนวันนั้นเราไปขับมาระยะทางประมาณเท่าไหร่ สองกว่าไหม
กว่าครับสองร้อยกว่าโล
สองร้อยกิโลเนาะขับมาสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่เดี๋ยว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  อ่าโอเครถวิ่งเข้ามาครับ <laughs> รถลูกค้าเขามาดูสงสัยเขามาดูรถ อ่าถอยครับ สองร้อยกิโลครับขับมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะโอ้เสียงเครื่อง เอฟ ซี เราพี่น้องเรามาเอาไปใช้ครับคันนี้ ราคาไม่ถึงสามแสนนะครับ ไม่ถึงสามแสนครับคันนี้ครับ ดู แล้วก็เบาะที่มันขาดผมทำอะไรไปแล้วมั่งมาดูครับ อ่ะเดินหน้ามา เดินหน้ามาครับ พอ อันเอางี้ช่างช่างชาติเดินหน้าไปถอยหลังสักสองสามรอบโชว์คลิปหน่อย ไม่ต้องห่วงครับขับมาระยะทางสองร้อยกิโลเรียบร้อยแล้วครับ ขับมาถึงร้านแบบสบายๆครับอ่า ราคาที่จะเปิดเนี่ยไม่เกี่ยวกับชุดยิงลมข้างบนนะชุดยิงลมข้างบนเนี่ยต่างหากนะครับหรือว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเราจะต่อควบใส่ชุดยิงลมเลยก็ได้นะ <laughs> วันนี้เอาราคาแบบ สุดแสนจะพิเศษไปเลยครับเอออ่ะเอาตรงนี้แหละ อ่ะดั้มหัวขึ้น อ่ะยังก็ได้ยังก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสตาร์ทก็ได้เดี๋ยวค่อยสตาร์ทก็ได้ขวนบ่แน่นอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในก่อนมา ช่างชาติหัวเราะไปแล้วครับอ่ะเบาะ ห่อใหม่ให้เรียบร้อยครับ สีสันสวยงามระการตาครับอ่าภายนงภายในครับคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้อง ต้องสตาร์ทดู วิ่งได้ เอาวิ่งได้น้อยแท้ ช่างทอน ช่างทอนมันหลอกหรือเปล่ามาดูดิมันวิ่งได้แค่นี้จริงเหรอรถอ่ะ
แมนเด้คันนี้อีหลี
ฮะ
ใช่
เข็มไม่ขึ้นยุนปะ
ขึ้นครับขึ้น
โอ้ยวิ่งได้แสนเจ็ดมันจริงเหรอวะช่างทอนเอาขึ้นไปดูดีๆดิ แสนเท่าไหร่แน่ๆ
แมนแสนเจ็ด
แสนเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองกิโล
แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองกิโล
ครับ
รถวิ่งได้แสนเจ็ดครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา อ่ะเดี๋ยวผมรับสายแป๊บเดียวครับ ต่อครับพอดีเมื่อกี้ลูกค้าโทรถามรถ <laughs> เอามาต่อครับ รถวิ่งได้แสนเจ็ดอ่ะ เอฟ ซี โอ้ตาย อย่างว่าครับ มีแต่ใช้ไม่ค่อยได้รักษาเอาดูครับดูภายนงภายในนะ อ่าดูครับเมื่อกี้พาดูเบาะไปแล้วใช่ไหมแล้วก็พาดูอ่า ภายในครับภายในดูดีครับใช้ยาวๆครับซื้อไปแล้วใช้ยาวๆไปเลยนะครับรถวิ่งได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลยังไม่ถึงแสนแปดหมื่นเลยนะครับรถรถวิ่งยังไม่ถึงสองแสนอ่ะแสนเจ็ดเอา มันก็สวยดีแบบเนี้ยช่างทอน ดำหัวอ่ะมาดูหัวครับ ดูครับ ดูความสวยครับ มา NPR นะครับเรื่องหนึ่งร้อยสามสิบห้า เทอร์โบนะครับ อ่าดำหัวฟึบ ปึ๊บหัวนิ่มๆครับหัวเบาๆเพราะมันเป็นหัวแท้เป็นรถแท้ นะครับเป็นหัวแท้รถแท้นะตัวนี้ อ่าดูเครื่องครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเทอร์โบ มีอินเตอร์ไหมช่างทอนไม่มีเนาะ
อันนี้ไม่มี
เป็นเทอร์โบธรรมดาดูเครื่องครับจากที่วันนั้นเครื่องดำๆถูกไหมช่างทอนจากที่เครื่องดำๆเอาดูวันนี้ครับ ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยมันก็สวยครับเครื่องอ่ะมันก็พูดง่ายๆก็เขาไม่ค่อยได้ดูแลนะช่างทอนเนาะ ดูชัดทรงชัดซีครับสวยหมดเลยนะรถนะ เอาจริงๆดูพื้นหัวดิ ดูครับพื้นหัวไม่มีผุเลย ใช้ยาวๆไปเลยรุ่นเดียวกับคันสีฟ้าของเราใช่ไหมช่างทอนคันนี้เป็นเครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงติดเทอร์โบไปก็นู่นแหละครับ โอ้ ก็ เทียบเท่าไปหนึ่งร้อยห้าสิบนู่นแหละติดเทอร์โบไปอีกอะ เอาง่ายๆเลยชัดทรงชัดซีเอามาดูครับ ชัดซีครับ ฟอบ ดูความสวยของชัดซีครับ แจ่มๆว้าวๆเงาๆไปเลย ดูหัวตุ๊กตาครับตุ๊กตาแหนบดูครับ เดิมจัดชัดจริง แหนบเดิมครับ กระบะเหล็กรอบคันครับ ไม่เกี่ยวกับชุดแท่นข้างบนนะพื้นก็เป็นพื้นเหล็กตีนไก่เรียบร้อยครับ พื้นเหล็กเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ พื้นเหล็กเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ เหล็กเปิดได้สามด้านสามทางนะครับสบายครับ เป็นกระบะเหล็กแบบนี้สบายเลยคนเอาไปใช้งานครับ ใช้ยาวๆใช้เด่นๆไปเลยนะครับแล้วผมจะเปิด ราคาในคลิปนี้ช่างทอน สตาร์ทเครื่องดึงเข็มวัดดูเครื่องหน่อยครับ อ่าดูเครื่องฝั่งนี้ NPR เจ็ดสิบเอ็ด แอล เห็นไหม ใหม่ๆแจ่มๆเลยอ่ะสตาร์ทหน่อยขั้วแบตแน่นไหมเนี่ย
นั่น
แน่นแล้วใช่ไหม ดูความสวยของเครื่องเดี๋ยวล้างออกสวยกิ๊บเลย เอาเลย โอ้ยเครื่อง มีแอร์ไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเนาะแต่มันมีคอมแอร์อยู่อ่ะ
ใช่น่าจะน้ำยา
เออ อ่ะมาดูเครื่องครับมา อ่ะช่างทอนไปดึงเครื่องให้ดูหน่อย เดี๋ยวช่างทอนดึงเครื่องดูฝั่งนั้นครับ โอ้เสียงเครื่อง ดูครับ กิบกิบเลยไหมเห็นไหม เอฟ ซี เราพี่น้องเรา ใช้ยาวๆไปเลยครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่จะมาขับกลับก็ขับกลับได้เลยครับ หรือว่าจะใส่สไลด์ก็ใส่สไลด์ได้ครับแล้วแต่ เอฟ ซี เราแล้วแต่พี่น้องเราสะดวกนะครับตัวนี้นะ ก็เปิดราคาขายก็เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราราคาไม่ถึง สามแสนนะคันนี้นะ เฮ้ยสวยจังจะเปิดราคาขายเท่าไหร่ดี <laughs> หัวก็สวยดูพื้นหัวดูพื้นหลังเก๋งดิสวยหมดเลยอ่ะรถอ่ะ นะเห็นไหม คัน ส่งคันชักคันอะไรมัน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 เดิมอ่ะดู power ครับ มันเดิมอ่ะรถอ่ะเดิมหมดเลยนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ดูดิ ดูการทิ้งหัวการอะไรหัวแท้มันจะเบาอ่ะ ยกแบบยกคนเดียวยังขึ้นเลยช่างทอนเอาหัวลงซะ เอาหัวลง เลยเขาหัวลงดูยืนพื้นครับแล้วดูหลังเก๋งครับ ดูช่วงพื้นหลังเก๋งดิสวยหมดเลย ดูดีนะดูดีดูดีดูดี สำหรับใครจะจดเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้หรือจะทำสีใหม่ก็ได้ครับ อ่าเนี่ยนะ ดูยืนพื้นสิครับ สวยครับตัวตาเทาอ่ามันจะมีตัวตาเหลือง กับตาเทานะครับตาเหลืองจะเป็นร้อยยี่สิบนะครับส่วนตัวตาเทาจะเป็นร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าเทอร์โบนะครับเนี่ยเนี่ยตาเทาเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสีเทาครับเห็นไหมครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตาเหลืองเครื่องร้อยยี่สิบนะครับมีหัวเล็กหัวโตไป เอ่อเป็นมันในหลายรุ่นน่ะผมอาจจะบอกไม่หมดอาจจะบอกแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าพูดผิดก็อย่าว่ากันนะเอาเท่าที่ผมรู้ผมเล่าให้ฟังตัวนี้เขาเรียกตัวตาเทาเครื่องร้อยสามสิบห้าแรงนะครับ เห็นไหม ร้อยสามสิบห้าเทอร์โบตาเทาครับ อันเนี้ย เอา มา จะเปิดราคาแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ครั้งที่หนึ่ง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ครั้งที่สอง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ครั้งที่สาม สามครั้ง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทั้งสามครั้งนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ เอ้า โอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อน ใช้ยาวๆไปเลย เอกสารไม่เกิน สิบห้า วัน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ